PD Talk ไลฟ์ล่าสุดมีอะไรอัปเดตบ้าง เราสรุปให้ครบในคลิปนี้เลยค่ะ
얘기들
เมื่อวันที่ สาม เมษายนที่ผ่านมาค่ะ ทีมพัฒนาของ Cookie Run Kingdom ได้มีการจัด พี ดี Live Talk และในไลฟ์ก็มีพูดถึงหลายอย่างเลยค่ะ ทั้งคุกกี้ใหม่ ระบบใหม่ รวมถึงแผนอัปเดตของเดือนเมษายนกับพฤษภาคม แล้วก็มีช่วงตอบคำถามกับแจกโค้ดให้ด้วยค่ะ เรานะคะก็เลยเอาเนื้อหาจากไลฟ์นั้นมาแปลแล้วก็สรุปให้ทุกคน โดยเราจะเรียงตามหัวข้อไปเลยนะคะ เพื่อให้ทุกคนเข้าใจได้ง่ายค่ะ
이제 먼저
เริ่มไลฟ์นะคะ ทีมงานเปิดตัวมาด้วยตุ๊กตา สอง ตัวใหม่ค่ะ นั่นก็คือคุกกี้นักธนูแห่งสายลมค่ะ แล้วก็คุกกี้ภูติอัคคีนั่นเองนะคะ โดยทีมงานก็ได้เปิดเผยว่าจะมีการวางขายตุ๊กตาคุกกี้ สอง ตัวนี้ ในช่วงปลายเดือนเมษายนนี้ค่ะ
예 쁜 쿠키들이 그 쿠키 인형들이 굿즈로 나올 거예요. 아직은 출시 안 됐고요. 사월 말부터 만나보실 수 있습니다. 그래서
ต่อมาจะเป็นการสรุปเนื้อหาอัปเดตครบรอบ สี่ ปีนะคะ เริ่มแรกค่ะ คุกกี้ Shadow Milk ค่ะ กลายเป็นคุกกี้ Beast ที่มีอัตราการใช้งานสูงสุดใน Arena โดยเฉพาะใน rank สูงๆ ซึ่งข้อมูลจากทีมพัฒนาแสดงให้เห็นว่าใน rank ระดับสูงมีการใช้ถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวค่ะ ต่อมาเพียววานิลาที่ Awake แล้วนะคะ หลังจากได้รับการ Awake แล้วก็กลายเป็นคุกกี้ support ที่มีอัตราการใช้งานสูงที่สุดในหมวด Healer ค่ะ โดยกราฟการใช้งานก็ใกล้เคียงกับคุกกี้ประเภท Dealer นะคะ ซึ่งสะท้อนถึงความสำคัญของเพียววานิลาใน meta ปัจจุบันค่ะ ตัวต่อมาค่ะ คุกกี้ Candy Apple ในโหมด Guild Battle นะคะ โดยเฉพาะด่านมังกรเค้ก Red Velvet ค่ะ คุกกี้ Candy Apple มีอัตราการใช้งานที่สูงถึง ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ และได้กลายเป็นหนึ่งในคุกกี้ที่ผู้คนนิยมใช้สำหรับโหมดมังกรนะคะ ส่วนคุกกี้ Black Sapphire ก็ไม่น้อยหน้าค่ะ ตัวนี้ก็มีบทบาทใน Guild Battle เช่นเดียวกัน โดยมีอัตราการใช้งานที่ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งแสดงให้เห็นว่าใน meta นี้นะคะ คุกกี้ สอง ตัวนี้มีบทบาทใน Guild Battle โหมดบอสมังกรเป็นอย่างมากค่ะ กิจกรรมสุ่ม skin กาชา Shadow Milk และ Pure Vanilla ค่ะ สำหรับ สอง ชุดนี้นะคะ มีคนเข้าร่วมสุ่มมากที่สุดเมื่อเทียบกับกิจกรรมสุ่มชุดอื่นๆค่ะ
이제 또 저희 할 거 리로는 또 보스러 시가 또 많은 분들이 엄 청 사랑 을 해주셨
โหมด Boss Rush นะคะ เป็นครั้งแรกที่ทดลองการใช้กลยุทธ์การจัดทีมผ่านธาตุต่างๆค่ะ
죠. 그래 서 이제
และระบบนี้จะมีการพัฒนาต่อไปในอนาคตอีกด้วยค่ะ
일 곱 쿠키 를 써 서 시너 지 효과를 사용한
ต่อมา Beast Raid นะคะ ทีมงานก็ได้บอกว่า
엄 청 대단 했죠.
Beast Raid ล่าสุดเนี่ย มีผู้เข้าร่วมมากที่สุดเมื่อเทียบกับ Beast Raid อันก่อนๆ
그리고 이 비스트 레이드 같은 경우에 는
แล้วก็ ทีมงานได้รับ feedback จากผู้เล่นแล้วเรื่องของ
저 희가 사 주 년 비스트 레이 드는 이 제
ของรางวัลของผู้เล่นในระดับ top หนึ่งร้อยนะคะที่ไม่เหมาะสมค่ะ
많은 분 들이 돌아오 시기도 하고 새로 오시기도 하니 까 예전 보다는 조 금 쉽게 접 근하려고 했었던 컨텐츠 였어요.
โดยรางวัลที่ได้ก็คือ buff เพิ่มค่าสถานะต่างๆ แต่เนื่องจากผู้เล่นระดับ
그 래서
top ค่ะผ่านคอนเทนต์ทั้งหมดแล้วแล้วก็
어, 덱도 두 개로 압 축하 고 중간에 덱 교환도 없이 조금 더 심플 하 게
ไม่ได้ต้องการ buff เพิ่มนะคะทีมงานก็เลยจะเตรียมปรับรางวัลในการเล่น
즐길 수 있는 컨텐 츠로 좀 준비하 려고 했 었고,
Beast Raid ครั้งต่อไปค่ะ
이제 다행스럽게도
ต่อมาระบบยืมคุกกี้นะคะ
그
ระบบนี้มีเพื่อให้ผู้เล่นสามารถเล่นพีวีอี
쿠키 제어 시스템이 추가됐 었 죠. 그래서 이 제 쿠 키 플 레이 난이 도를 좀 완 화해 보 려고 이 제 예 전보 다
ได้ง่ายขึ้นนะคะ โดยเฉพาะในเนื้อเรื่องใหม่อย่าง Beast East ที่จำนวนผู้เล่นเพิ่มขึ้นอย่างชัดเจนค่ะ
그 저희 이 번에 shadow milk 이야기를 바로 들어오신 분들이 엄청나게 많아졌어요.
ต่อมารีวิวอัปเดตเดือนมีนาคมนะคะ
네, 그 다음에는 이 제
ในเดือนมีนาคมที่ผ่านมาเกมก็ได้เพิ่มคุกกี้ใหม่สองตัวค่ะคือคุกกี้รสเค้กแต่งงานกับ
저희 이제 아직 이제 나온 코레누 마 코레누아마 쿠 키 가 출 시가 됐어 요. 그래 서
คุกกี้รสเค้ก Black Forest
어, 요 이 제 더블 epic
แต่กลับมีประเด็นถก เถียงในคาเฟ่อย่างมากจากผู้เล่นนะคะ
라인업을 하는 build를 저희가 되게 오 랜만 에 했는데
เกี่ยวกับระบบการได้รับคุกกี้ Black Forest ซึ่งในส่วนนี้นะคะ
이제
ทีมพัฒนาก็ยืนยันว่าจะไม่มีการแยกวัตถุดิบสำหรับสุ่ม Epic Cookie อีกในอนาคตแต่จะใช้รูปแบบเดียวกับคุกกี้ Choco Drizzle แทนค่ะ
어, 살짝 이제 불 편을 드린 부분이 있어 서 좀 빠르게 fix 하 면서 좀 개선을 해, 하려고 했었던 부분이 있 었죠. 그래서 이제 코라, 코레누아마 쿠 키에 대한 그 뭐 전용 제 화 문 제라 거 나 아 니면은 이제 그 런 더블 쿠 키
อีกประเด็นคือ feedback เรื่องการเปลี่ยนตัวคุกกี้ใน Guild Battle บ่อยเกินไป
그 같은 것들 이 조금 잘 적용 이 안 돼 가지고 초 반엔 좀
ทีมพัฒนาก็ได้รับเลือกนะคะว่าจะไม่เปลี่ยน meta Guild Battle บ่อยๆ
불 편을 드려서 또 이 자리를
อีกต่อไปค่ะ
또 어, 양해 말씀드리고, 그러면은 또 여기서 끌면은 또
ต่อมาเป็น preview อัปเดตเดือนเมษายนที่กำลังจะมาถึงนะคะ
뭐 궁 금하시 겠죠?바 로 시 작하겠습니다. 사월 업데이트부터 갑시다.
อันดับแรกค่ะ เปิดตัวคุกกี้ใหม่นะคะ คุกกี้ภูติอัคคีค่ะ ซึ่งตัวนี้จะถูกเพิ่มเข้ามาในเดือนเมษายน โดยจะเป็นคุกกี้ระดับ Legendary นะคะ สายเวทมนต์ค่ะ อยู่ในตำแหน่งทีมด้านหลัง และน้องอีกตัวค่ะ ตัวนี้ภาษาเกาหลีก็ใช้คำว่าอูมูมัตคุกกี้นะคะ หรือว่าแปลว่าวุ้นค่ะ คุกกี้ตัวนี้จะมีระดับ Epic ค่ะ และจะเป็นสายซุ่มโจมตีนั่นเองค่ะ
또 업데이트에서 만 나보시면 좋을 것 같 고,
แม้จะยังไม่มีการเปิดเผยรายละเอียด skill อย่างเป็นทางการนะคะแต่ว่า
여기 왼쪽 에 발도직하고 있는 비 그래서 이제 또 다 들 아시 다시피 오랜 시간 기다려오셨 는 시리즈 또 한번 상상해 보시는 것도
วิดีโอที่ปล่อยออกมาผ่านทาง Official Channel ทุกคนสามารถลองเดา skill ของคุกกี้ทั้งสองตัวได้นะคะ
너무너무 예쁘 죠?
และนอกจากนี้คุกกี้ภูติอัคคีก็จะมี skin Legendary เป็นของตัวเองนะคะซึ่งจะปล่อยในเดือนนี้อีกด้วยค่ะ
그 다 음에 이제 저 희 그 어떻게 보면 기능 출시 하 면 또 아쉬우 니까 또 legendary skin도 같이 출시가 됩니다.
ทุกคนเห็นแล้วคิดว่า skin นี้เป็นยังไงบ้างคะ
그래서
สุ่มหรือไม่สุ่ม
예전에 저희 팬페스타 에서 살짝 보여드렸 때문에 요 인 용은 이제 변화될 수 있 는 점
คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะ ต่อมาเป็นระบบใหม่ที่จะเพิ่มเข้ามานะคะ
드릴게요.
เป็นระบบเหมืองนั่นเองค่ะซึ่งเป็นระบบใหม่ที่คล้ายกับการส่งบอลลูน
그래서 이제 광산 을 천 천히 설명을 해 드릴게요. 광 산이란 무엇 이냐?
แต่จะมีรูปแบบแล้วก็กลไกเฉพาะตัวมากขึ้น
광산 은 이제 광차에 쿠 키 들을 태울 거예요.
โดยผู้เล่นสามารถส่งคุกกี้สี่
그래서 쿠 키들을 태 워서 또
ตัวออกไปสำรวจเหมืองนะคะ แล้วก็สามารถจัดวางอุปกรณ์ลงในพื้นที่ที่มีจำกัดค่ะบนรถเหมืองได้ค่ะตัวอย่างแบบในวิดีโอค่ะเพื่อเพิ่มโบนัสเสริมระหว่างการสำรวจ
아무거나 막 항상 똑같 이 넣을 수는 없을 거예요. 그 래서 어, 탐사를 한번 보낼 때 어 떤 목표를 가 지고 어, 탐사, 그 탐사를 보낼지 그런 것들을 세팅할 수 있는 어, 이런 도구라는 개념도 존재합니다.
และรถเหมืองก็สามารถอัปเกรดได้ด้วยไอเทมที่ได้ระหว่างการเดินทางค่ะ
그 다음에 이 제 광- 탐사와 채굴을 하다 보 면은 다양한 재료를 얻게 되 는데 그걸로 이제 여기 보이는 광차
เมื่อการสำรวจสิ้นสุดนะคะเราก็จะได้รับไอเทมที่เรียกว่า My Card ค่ะเป็นรางวัลหลัก
그 래 서 탐 사를 하 고 채 굴 해서 보내 는 카드 를 얻게 되는 그런 시스템인 거예요. 하 면 보 상을 얻을 수 있는
และบางครั้งนะคะภายในเหมืองก็จะมีการต่อสู้คล้ายๆกับระบบ
어, 카드라고 생각을 하 시면 돼요.
My Cookie ออกผจญภัยด้วยค่ะ
그래서 여기 서 는 이 제 신규 보상 인 우무 배리어 라는 걸 얻 게 되는 데
และผู้เล่นก็จะมีโอกาสได้รับ หินวิญญาณของคุกกี้ Ancient แล้วก็ Beast จากการต่อสู้นี้ด้วยค่ะ
이 우무 배리어 는 이 제 고 등급 쿠 키들을 얻을 수 있는 새로운 그 창구가 될 그렇게 채굴을 하면
แล้วก็ต่อมาเป็นระบบที่หลายๆคนว้าวมากที่สุดนะคะ
뭐 당연히 뭐 크리스탈 뭐 이런 거는 당연히 이미 보상이 있고, 이제 신규 광석들이 있을 거예요.
Topping Tart นะคะเป็นระบบใหม่ค่ะที่ผู้เล่นสามารถสร้างได้จากวัสดุที่ได้จากระบบเหมือง
또 거기서 광석들을 가지고
โดย Topping Tart หนึ่งชิ้นจะมีค่าเท่ากับ
우리가 뭘 하느냐, 이제
Topping หนึ่ง อันแต่จะไม่มีการสุ่ม option เหมือน
토핑과 함께 장착할 수 있는 그냥 추가 토핑이라고 생각하시면 돼요.
กับท็อปปิ้งปกติค่ะ
그래서 토핑처럼
และผู้เล่นก็สามารถเซตท็อปปิ้งได้แบบตัวอย่างนี้เช่นกันค่ะเช่นวางราสเบอร์รี่หกอันนะคะสำหรับคนที่
<clears throat> 이제 기존에 의미가 안 컸던 토핑 세트에서 다양한 세트과의 조합을 한번 시도해 보게 하려고 하는데,
ต้องการ damage ให้สูงขึ้นหรือว่าจะเป็น ช็อกโกแลตสามอัน แล้วก็ราสเบอร์รี่สามอันสำหรับ
그룹을 넣고요.
damage หรือ cooldown ค่ะ
그래서 저희
หรือคาราเมลสอง
기본 국밥
อันแอปเปิล เจลลี่สอง
버닝 스파이스 흔히 이제 라즈베리를
อันราสเบอร์รี่สอง อันก็ได้นะคะสำหรับ damage ความเร็วการโจมตีแล้วก็เพิ่ม
세팅하잖아요. 근데 버닝 스파이스는 막 되게 정교하게 세팅해야 되는 캐릭터는 아니란 말이죠.
critical ค่ะ แต่ข่าวดี ก็คือจะไม่ สุ่มหนักเหมือนแบบอื่นนะ คะแล้วก็จะ
물론 이제
มีการแจกวัตถุดิบสนับสนุนในช่วงเริ่มต้นด้วยค่ะ
낮은 거를 돌리면 대박이 나오는 건 얘기를 했죠.
เพื่อ ให้ผู้เล่นปรับตัวได้ง่ายค่ะ
그래서 낮은 걸 돌리셔도 되고 좋은 거 나오면 그냥 좋은 거를 먹을 수 있다.
ในช่วง วันที่สิบถึง สิบหกเมษายนนะคะ ที่ Guild Battle ปิดพักชั่วคราวนะคะ
이렇게 생각을 해주시면 되고,
ผู้เล่นก็สามารถทดลองระบบนี้ได้ค่ะ
저희 정규 토벌전도 그래서
ต่อมาค่ะ
다음에는 서비스 안 하는 형태로 계속 이렇게
Arcade Arena ระบบนี้ก็จะกลับมาอีก
진행을 할 거니까 좀 기대 많이 해주시면 좋을 것 같고요.
ครั้งนะคะในเดือน เมษายนค่ะ โดยต่างจากรอบก่อนหน้าในแง่
그다음에 저희 이제 광장 게임 또 돌아옵니다.
ที่ว่า กติกาจะเปลี่ยนใหม่ทุกสัปดาห์ค่ะ
이제 우아반 케이크일 거라고,
จากเดิมคือ สอง สัปดาห์นะคะ
이제 저희가 이제 그
แล้วก็จะมีมินิเกมใหม่ในจัตุรัสด้วยค่ะ
이 조그만 맵에서 이제 케이크 두 개가 이제
และ อัปเดตในเดือนเมษายนก็ มีเท่านี้นะคะ
색상별로 다양하게 나올 거거든요.
ต่อมาจะเป็นอัปเดตในเดือนพฤษภาคมค่ะ
그 이미지 몇 개 보여드리고 이제 그
ในเดือนพฤษภาคมนะคะ
소식 마무리하면 좋을 것 같습니다.
เกม ก็จะทำการเปิดตัวคุกกี้ใหม่ ที่ทุกคนรอคอยค่ะ
그래서 네, 많은 분들 해주셨다시피 이터널 슈가가
คุกกี้ Eternal Sugar Cookie นั่นเอง ซึ่งจะมีบทบาทสำคัญใน
쿠키랑
เนื้อเรื่องกับ
대치하는 인물이기 때문에
Holly Berry Cookie แน่นอนค่ะ
관련된 이야기들이
ในส่วน นี้คุณพี
거의 마무리 단계에 들어가고 있고, 그래서
ดี ก็ได้บอกไปว่าเขาคิดว่า Legendary Costume ของทั้ง
이번에는 정말 또
Eternal Sugar แล้วก็
그 사 주년하고 또 다른 느낌의 또
Holly Berry สวยค่ะ โดยเฉพาะของ
심도 있는 스토리로 잘 풀어나갈 수 있을 것 같아서 그런 부분들 많이 기대해 주시면,
คุกกี้ Eternal Sugar ค่ะ ต่อมาก็เป็นการ โชว์คอนเซ
컨셉 몇 개를 갖고 왔어요.
ปต์ของคุกกี้
그래서
Eternal Sugar นะคะ ซึ่ง ก็คือโทนสีสดใสค่ะ
이쪽은 이제
จะมีความ dreamy ออกแนวดูฝันๆ
월드가 되게 좀
เหมือนอยู่ในความฝัน
괜찮습니다.
แล้วก็มีความอ่อนหวานค่ะ
왜
แต่ก็ยังซ่อนความลึกลับไว้เล็กน้อยในตัวคุกกี้ค่ะ
어 이렇게 불 켰더니
และสำหรับ skill visual นะคะของ Holly Berry ก็สวยงามมากเช่นกัน
이거 빨리 나가야 되고 너무 오래 보여드리면 안 됩니다.
ค่ะ และในช่วงสุดท้ายของ Presentation นี้นะคะ
네,
ก็มีการแจกโค้ดไอเทมพิเศษด้วยค่ะ
빠르게 <laughs> 체크하시고
ทุกคนก็สามารถนำไปกรอกได้นะคะ ถึงวันที่ สามสิบ เมษายนนะคะ ถึงเวลายี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีของเวลาประเทศเกาหลีค่ะ
돈 드려야 돼요. 그래서 꽤 시간이 지나가지고 뭐 몇 가지 얘기를 조금 더 나누다가 또
ในช่วงท้าย ของไลฟ์นะคะคุณ พี ดีก็ได้ตอบคำถามสดจากผู้เล่นในแชทค่ะ
마무리하면 되지 않을까 싶네요.
โดยมีหลายหัวข้อที่น่าสนใจค่ะ โดยเราสรุปมาดังนี้นะคะ อันดับแรก Icing ใหม่กำลังจะมาค่ะ หลายคนถามว่า Icing คืออะไร ก็คือ skin ในจัตุรัสนั่นเองนะคะ
아이싱이요? 아이싱 있어요. 아이싱
ก็จะมีการเตรียมออก
여기
Icing ทีมคนงานเหมืองเร็วๆนี้ค่ะ
여기에 다 처리하기 너무
แล้วก็นอกจากนี้ก็ยังมีการวางแผนทำ
많아가지고 또 광산 나오니까 또 광부 컨셉
Icing Cookie Mystic Flower ด้วยค่ะ
그 아이싱도 기다려
และระบบกิลด์ใหม่ค่ะ จะมีการ Renovate Guild Battle เพิ่มคอนเทนต์ต่างๆค่ะ หลังจากที่ Eternal Sugar Cookie อัปเดตเสร็จแล้ว และก็มีแฟนๆถามเรื่อง Topping Tart กันเข้ามานะคะ
그 또
ซึ่งคุณ พี ดี ได้บอกว่า
토벌전들이 궁금해하시는 분들이 많아서 저희가
ระบบนี้เนี่ยถูกออกแบบมาให้ไม่เครียดค่ะเท่ากับระบบท็อปปิ้งหรือบิสกิตแบบเดิม
이제 아마 이터널 슈가 다음일 것 같아요.
그 정확 한 시기 는 아 직 정 해지진 않았 지 만
แล้วก็มีแผนที่จะ buff ท็อปปิ้งประเภทอื่นๆที่ไม่ถูกใช้งานด้วยค่ะรวมถึงเพิ่มเอฟเฟกต์เซตให้ท็อปปิ้งด้วย
뭐 소 대 전 뿐만 아 니라 그때 말 씀드린 대 로 길드 콘텐츠
แล้วก็มีคนถามถึง Time Keeper Cookie นะคะตัวนี้คุณพีดีพูดว่าอาจจะเป็นปีหน้าค่ะ
어, 완전히 새로 운 길드 콘텐츠 도 준비하고 있거든요. 그래서 아 마 이제 길드 그때 계 속 개편 한다 그랬잖 아요.
ในโหมด My Cookie ออกผจญภัยนะคะมีผู้เล่นถามว่า
그런 것들 플 러 스 개 선점 플 러스
จะมีระบบเคลื่อนที่แล้วยิงได้ไหม
어, 아직 확 실하진 않지만 아 마 소대 전 의
ทีมงานก็ตอบว่าอยู่ระหว่างการพิจารณานะคะแต่ถ้าหากว่าไม่ได้เพิ่มฟังก์ชันนี้ก็จะลดความไม่สะดวกสบายในการเล่นให้แทนค่ะ
보스도 좀 해볼 수 있을 것 같 고 콘 텐츠 등 등등등 준비된 거를 예, 잊어서 죄 송합니다.
นอกจากนี้ก็ยังมีแฟนๆถามถึงแยมสโตนนะคะของ
근 데 크게 한 번에 잘 준비해 서 오려고 하고 있 거든요.
คุกกี้เทพอัศนี
그래서 그 부분은 조금만 기다려 주시 면
ทางพีดี บอกว่าจะอัปเดตในช่วงฤดูร้อนปีนี้ค่ะ
길드 콘텐츠 진짜
ส่วนแยมสโตนของคุกกี้นักธนูแห่งสายลมนะคะ
예, 확실 하 게 기다리겠습니다.
ก็อยู่ในแผนการอัปเดตภายในปีนี้เช่นกันค่ะ แล้วก็นอกจากนี้ในแชทยังมีผู้เล่นบ่นเรื่องลูกบาศก์สายรุ้งที่หาได้ยากนะคะแล้วก็
비 트 방 어 문어 그 비트가 이제 이천 원 추가가 나가 면 이 제
ทาง พีดี บอกว่าเขาก็
한 친구만 남죠.
อาจจะพิจารณาเพิ่มช่องทางในการได้รับลูกบาศก์สายรุ้งให้กับผู้เล่นมากขึ้นค่ะ
네, 그 아까 타르트 얘기도 그러니까
และทั้งหมดนี้ก็คือเนื้อหาจาก PD Talk ล่าสุดค่ะ
이게 막 뭐 엄 청 난 막 비용 을 들여서 막 엄 오래
หวังว่าจะช่วยให้ทุกคนเข้าใจได้มากขึ้นนะคะ
성장 해야 되고 하는 게 아 니라 그 냥 진짜 아까 말 드린 대 로
ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดซับหรือคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ
그 세 트들 을 이렇게 저렇게 다양하게 써 보면서
และใครถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารจาก Cookie Run Kingdom ทั้งอัปเดตไลฟ์หรือโพสต์สำคัญต่างๆจากฝั่งเกาหลี
어, 일종 의 놀이로 생 각을 해주 시 면 되고, 특히 저 희 약간 소외 됐 던 그 토핑들이 되게 많 잖아 요.
ก็สามารถติดตามได้ที่โพสต์ของ Channel เราเช่นกันค่ะ
그 친구 들도 어떻게든 조금 쓸모를 만들 수 있게 좀
แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
여러 가 지.